มาดูคู่ที่หนึ่งนะครับ <laughs> ในคืนที่สี่นะครับ ทุบทุบทุบ ได้ รูปร่างหน้าตาคุณรอแล้วครับ จุดเข้าลอยนะครับตรงนี้ ยังเข้าไม่ได้อังสุก็ดูนะครับดูท่าดูทาง เตะเตะขวา ยังไม่เดิน อืมนะครับดูบิดอืม ทุกทุกไปทุกทุกต่อยขวาต่อยขวา ต่อยซ้ายเลย ต่อยนี่ โอ้ ยัง ไป ไม่เจอความอะไรนะครับทั้งสุขทั้งพัด ทุก อ่า ลองกันนะครับใจเย็นๆก็ได้ไม่เป็นไร นะครับดูชั้นดูเชิงกันก่อน พักหายใจแป๊บหนึ่ง อืม เตะขวาเตะขวา มาไงหมัดขวาทุกต่อยขวา ทุกต่อยขวายังไม่ได้เพชรเตะขวาเพชรเตะ ต่อยแลกกันยังสุดมือไม่สุด อะไร อะไร ว่า เฮ้อคิดว่า อย่าไปกลัว ใจนิ่งๆไว้ทั้งสองคนนะครับทั้งเพชรทั้งสุขนะครับออกลีลากันได้ นะครับในจุดทาง สุขจะเตะขวา ทุกเตะขวาและเตะขวา ไล่เตะครับเตะขวาต่อยขวา ยังไม่ไปเลยเตะขวา เพชรสุขไม่กลัวนะครับเอาคืน เอาคืน ยังไม่มีปัญหาเอ้า ยังไงครับ ว่าไง ทางนะครับ หายใจลึกๆไม่เป็นไรหายใจลึก อ่ายังมีเวลา มันถึง มันถึงบิ๊กนาหนีอ่ะมุดนะครับโอ้โห อ่าขอโทษครับเพิ่มมาไม่เลยครับอืมอย่างไรครับ
ยกเดียว บอกหัว เอามีครับ
นี่แหละครับ
เอามีนะครับขึ้นเลยขึ้นโชว์เลยใครจะชกครับขึ้นโชว์เลยครับเออคือมาครับ
ใครไม่ชกไม่รู้นะครับอย่าไปคิดว่ามันไม่เหนื่อยนะครับ
เอาไปครับขึ้นเลยขึ้นเลย
ในเวทีนี่
ขึ้นเลยครับใครจะชกอ่ะเราต้องการมวยอยู่มามวยมานั่งกันเดียว เอามาส่งเลยครับเนี่ยเอามาส่งได้ เอาไปเลยครับ มาช่วยกันพี่ไอ้ช่วยกันได้มั้งไอ้ช่วยกัน
โอ้โห นะครับสุดยอด เป็นแบบโคตรหนึ่งหนึ่งนี่ครับกำลังจะมันแต่ครับตัวนี้มันจริงๆครับ เด็กนี่มันไม่มีอะไรครับไม่มีมารยา ก็ถ้าไม่มีคู่นี้ก็จะเป็นนะครับชกเป็นคู่สุดท้ายของรายการนะครับ
นายอยู่ทางมุมแดงนะครับนะ ธีรวิทย์ลูกห้วยแรง มุมน้ำเงินนี่จะเป็นรุ่งลูกใส่มาแล้วนะครับเออกระจับก็มาแล้ว การเก่งก็มาแล้วเอ้ยนะครับ มันบอก จะได้บอกว่าได้นะ พอแล้วนะพอกันขึ้นมานะ นะครับ คู่สุดท้ายนะพ่อแม่พี่น้องนะ นะครับ เรารักกันครับแต่เรารักกันนะครับ อันนี้อาศัยว่าใจสู้ครับทางมุมแดงนี่ธีรวิทย์ลูกห้วยแรงนี่ บ้านนักมวยครับบ้านผู้ใหญ่พันวัฒนาแต่วันนี้ไม่เห็นมาเลยผู้ใหญ่ นะครับขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องบ้านห้วยแรง นะครับ เรียบร้อยครับการไหว้ครู แล้วมาดูว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ขอพ่อแม่พี่น้องเข้าใจด้วยนะครับ สี่สิบหกเอาขึ้นโชว์เลยเหรอขึ้นโชว์แล้วขึ้นโชว์แล้วขึ้นโชว์เอาขึ้นโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย อ่าขึ้นเลยขึ้นโชว์เลยเพราะเราต้องการเอามวยครับเราทำได้ เราให้โอกาสกันครับนะครับ เอาครับใครใจชกครับขึ้นกลางเวทีเลยมามาข้างในเลยอ่าไหนๆก็ได้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาข้างในเลยเอาใครจะชกครับ คู่ที่สามครับใครจะชกครับขึ้นเลย นะเราจะหาคู่ให้ นะ ดูยังไปแล้วนะ ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ
สี่สิบหกครับ เสมอกัน
มาได้ไม่ได้ตัวไหน
สี่สิบหกเสมอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคำขอคำพร้อมมีมวยด้วยกันเอาต้องกลับมา เอาขึ้นโชว์ไหมขึ้นโชว์ไหมเอาขึ้นบนขึ้นบน ยกที่หนึ่งของมวยคู่สุดท้ายครับธีรวิทย์แดง ธีรวิทย์ต่อยขวาต่อยซ้ายขวาลูกเดินหาลูกถีบขวาไปขวา ลูกขึ้นโชว์ด้วยขวาครับต่อยขวาครับลูกวรวิทย์จะวางแข้งขวา วันนี้มาเสียเปรียบรูปร่างครับแต่ใจใหญ่ ใจใหญ่แต่มืออย่าตก มืออย่าตก ถอยมาซ้ายขวา ลุง ลุงซ้ายต่อยขวาวรวิทย์ต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยขวาไม่ถึง วิทย์ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ทีขวาที่หน้าท้อง ถีบซ้ายไม่ถูก ออกในออกเลยไปซ้ายไปขวา ต่อยมันขวาวิทย์ ลูกเดินหาว่าลูกได้ใหญ่ ลูกของขวาครับ ได้ใหญ่ อะไรมันใหญ่ๆมันได้เปรียบถ้ามันยาวด้วยนี่มันยิ่งดี นะโอ้โห นะสนุกนะครับนะ นะพระโอกาสนะครับ นะได้โอกาสพอโดนเป็นเต็มเต็มเลยนะครับนะสู้ต่อได้สู้อยู่แล้วครับสู้ ครับสู้ โอ้ มวยสองคู่ไปถึงสองยก แล้วก็เป็นนั้นว่าลุงนะครับเป็นฝ่ายชนะครับเอามีไหมครับ มันมีครับครับ มีไหมครับมันก็ใหญ่เกินกัน มันอะไรแหละมันจุดน้อย ครับตัวที่ตัวใหญ่กว่ามันใหญ่ ครับใหญ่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 ตัวนั้นใหญ่ ขอบคุณนะครับเนอะขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้องเนอะ ขอบคุณหลายๆครับ